ณ ลานหน้าบ้านผู้ใหญ่แส ผู้ปกครองของบ้านถ้ำลึก เจ้าตัวนั่งหน้าเครียดเขม็ง เมื่อพยายามอธิบายอย่างไร กลุ่มคนกรุงผู้มีอันจะกินก็ไม่เข้าใจ ว่าสถานที่ที่พวกเขาต้องการไป สิ่งที่พวกเขาต้องการเห็นและครอบครองนั้น มันเป็นเพียงตำนานเป็นเรื่องเล่า สิ่งที่คนยุคนี้เพียงแต่ฟังจากปากผู้เฒ่าผู้แก่แต่ไม่เคยไป ไม่เคยเห็นเพราะไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงเดินทางไปเพื่อให้ประจักษ์แจ่มแจ้ง ด้วยว่าตลอดเส้นทาง ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยอันตราย ที่จะดักทำร้ายหรือเอาชีวิตคนโลภ ใครก็ตามที่ต้องการเข้าไปให้ถึงถ้ำลึก หรือถ้ำโพทอง หากไปด้วยเจตนาอันดี ต้องการเพียงบำเพ็ญเพียร ตั้งสติมุ่งสู่ความไม่มีตัวตน ดับแล้วซึ่งกิเลส และไม่ต้องการกลับมาเกิดเพื่อให้ใช้กรรมอีกในภพหน้า สิ่งใดๆก็ตามที่คอยปกป้องทั้งถ้ำลึกและถ้ำต้นโพทองในตำนาน จะไม่โผล่หน้ามาทำอันตรายใดๆให้เกิดความเจ็บปวดหรือแม้แต่ตระหนกตกใจเลยจนนิดเดียว แต่หากมายังหมู่บ้านนี้ ซึ่งมีชื่อเรียกมาจากถ้ำอัศจรรย์ที่ว่า ด้วยเจตนาเช่นเดียวกับพ่อเลี้ยงอิทธิและชาวคณะ คือต้องการครอบครองเพียงหน่ออ่อนหรือเมล็ดที่สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ ผลึกแก้ว ซึ่งความจริงแล้วเป็นแร่เป็นอัญมณีอันมีค่ามหาศาล เห็นจะพากันไปหาที่ตายอย่างเดียวเท่านั้น คนกรุงซึ่งนำโดยพ่อเลี้ยงอิทธินี้ มาถึงบ้านถ้ำลึกตั้งแต่เย็นของวานซืน และทันทีที่มาถึงก็บอกถึงเจตจำนงชัดเจนว่า ต้องการพบผู้เฒ่าสองคนผู้ใหญ่แส และพรานแสง สองพี่น้องตระกูลทองมั่น ซึ่งแบ่งหน้าที่กันชัดเจนตั้งแต่สมัยยังหนุ่มผู้ใหญ่แส เป็นชายผู้มีความรู้สูง เดิมทีพ่อเฒ่าสง ผู้เป็นบิดาส่งไปเรียนในตัวเมืองทั้งคู่ ทว่าน้องชายอย่างพรานแสงหรือไอ้แสงในขณะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่เจ้าตัวต้องการ ไม่ใช่ความรู้เรื่องโลกภายนอก การพัฒนาหรือวิวัฒนาการใดๆ หากแต่เป็นทุกสิ่งอย่าง ในอาณาเขตอันเขียวขจี ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ ทุกองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับป่านั้นต่างหากที่เจ้าตัวต้องการ ตัวพ่อเฒ่าสงเองก็เป็นมนุษย์จำพวกตามใจพวกมึง กูเลี้ยงดูจนพ้นปากเหี่ยวปากกา พึ่งพาตัวเองได้แล้วอยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ นั่นเอง สองพี่น้องจึงแยกกันเดินคนละเส้นทาง หากแต่องค์ความรู้ที่ต่างคนต่างได้นั้นล้วนแล้วแต่นำมาพัฒนาหมู่บ้านได้ทั้งสิ้นเช่นกัน พี่เรียนจนจบด้านการบริหาร และรับหน้าที่ปกครองบ้านถ้ำลึกต่อจากพ่อ ส่วนคนน้องกลายเป็นพรานใหญ่ ที่ฝีมือไม่ว่าด้านการติดรอยสัตว์คาถาอาคม สมุนไพรที่พานพึงมีก็โดดเด่นไม่เป็นรองใคร พรานรุ่นใหญ่บางคนยังสายหน้า เมื่อมีคนว่าจ้างให้นำทางไปยังสถานที่อันตราย ซึ่งรายล้อมหมู่บ้านเอาไว้เต็มไปหมด สุดแท้แต่จะเลือกไปที่ไหน แต่กับพรานแสงนั้นไม่ใช่เลยแกกล้าแกแกร่งและแกเก่งไปไหนไปกัน ขอเพียงตอบรับค่าจ้างที่เสนอไป และเชื่อฟังที่แกบอกทุกอย่างเป็นพอ สิ่งใดที่ห้ามอย่าริอ่านละเมิด สิ่งใดให้บอกทำอย่ารอช้าดังนั้นด้วยกฎเหล็กสองข้อที่ว่ามานี้ คณะคนกรุงคนไกลที่พรานแสงจะนำทางให้ จึงกลายเป็นว่า จำเพาะเจาะจงเฉพาะผู้ที่มีความคิดมีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ห้าวไม่ดื้อไปเสีย ไอ้พวกที่มาแล้วดูแคลนว่าป่าก็คือป่าสัตว์ก็คือสัตว์ ดื้อรั้นไม่ฟังคำพรานแสง จะไม่รับค่าจ้างโดยเด็ดขาด ให้นำเงินมากองเท่าบ้านแกก็ไม่เอา พูดสั้นๆผาไปก็ตายเปล่าเสียเวลา ชื่อเสียงของทั้งคู่ รวมถึงตัวหมู่บ้านเอง แม้จะอยู่ติดชายป่าไกลจากเมืองใหญ่ แต่ก็ใกล้ความเจริญ กล่าวคือสิ่งใดที่พึงมีเพื่อการก้าวทันโลกกว้าง หากนำมาสู่หมู่บ้านได้ ผู้ใหญ่แสจะไม่นิ่งดูดาย ดิ้นรนหารือเรียกร้องตามสิทธิ์ กระทั่งบ้านถ้ำลึก ไม่มีใครกล้าพูดว่าเป็นชาวบ้านนอกบ้านดอย สัญญาณการสื่อสารชัดเจนสนทนากันสะดวก ถนนหนทาง ทั้งเพื่อนำผลิตผลพืชพันธุ์ไปขาย และซื้อของใช้ที่จำเป็นเพื่อมาต่อทุน เติมให้ร้านสะดวกซื้อในหมู่บ้านครบครัน หรือก็กว้างขวางลาดยางอย่างดีไม่มีหลุมมีบ่อ ทั้งยังที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวพรานนำทาง ลูกหาบ เรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่แทบไม่ขาดสิ่งใดเลยนั้นก็ไม่ผิดนักทว่า ขณะเดียวกันวิถีเดิมเป็นมาอย่างไร ปัจจุบันก็เป็นไปอย่างนั้น บ้านถ้ำลึก ยังคงผลิตพรานที่เป็นพรานจริงๆออกมาเรื่อยๆส่วนที่ว่าจะฉกาจสู้พรานรุ่นเก่าที่ฝาบ้านประดับไปด้วยเขาสัตว์หนังสัตว์ได้หรือไม่นั้นก็สุดแท้แต่ความพยายาม และการหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ด้วยว่าปัจจุบัน การล่าสัตว์ในประเทศไทยถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายโทษทั้งจำทั้งปรับ ร้ายกาจจนอาจสิ้นเนื้อประดาตัวได้ หากปีกหางไม่รู้หลบรู้หลีกดีพอ ต้องให้บอกอีกกี่ครั้งกันเชียวหึคุณอิทธิ ถ้ำผลึกนั้นนะ แม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่เคยไป เคยแต่รับฟังมาเท่านั้น ต่อให้เป็นรุ่นพ่อผมเองก็ไม่ต่างกัน มันทั้งไกลทั้งอันตราย หากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติ ก็ขอให้เป็นไปตามโปรแกรม ที่ทางหมู่บ้านมีเถอะ อย่าเสี่ยงในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องเลยมันไม่คุ้ม ผู้ใหญ่แสว่า รั้นแล้วก็ยกแก้วน้ำขึ้นกระดก แสดงความลำบากใจออกมาทางสีหน้าอย่างชัดเจน ก็แล้วต้องให้พูดอีกกี่ครั้งผู้ใหญ่จึงจะเข้าใจ ว่าที่ผมและคณะทอมาถึงที่นี่ เพราะมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าถ้ำผลึกนะ มีอยู่จริง รวมทั้งต้นโพที่มีสีทองเหลืองอาราม ตั้งแต่รากแก้วถึงยอดอ่อนด้วยนั้น ผมไม่ได้มาเที่ยว ผมมาเพื่อศึกษา มาเพื่อนำชื่อเสียงที่จะมีมากกว่านี้มาสู่ที่นี่ นั่นนะ ผมต้องชี้ต้องบอกและยืนยันกับผู้ใหญ่ยังไง ว่าด็อกเตอร์กมลเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางพืชพันธุ์เป็นนักพฤกษาศาสตร์ เราไม่ได้มากันเล่นนะผู้ใหญ่ พ่อเลี้ยงอิทธิว่า หลังถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อนในการอธิบายเช่นกัน ฝ่ายผู้ถูกกล่าวถึงด็อกเตอร์กมล นักพฤกษาศาสตร์ ที่ได้รางวัลจากเวทีต่างๆเอง ก็ได้แต่นั่งทำหน้าปั้นจิ้มปั้นเจอ พยายามยืดอก ซึ่งหลังเสื้อเชิ้ตราคาแพง มีแต่แผงกระดูกหุ้มด้วยหนัง แว่นสายตาขนาดใหญ่และหนา ตามวิสัยผู้ทรงภูมิในอุดมคติที่ไม่ก่อดั้ง ก็ดันแล้วดันอีกจนนิ้วแทบทะลุไปถึงหว่างคิ้ว ทุกอย่างก็เพื่อความน่าเชื่อถือ ซึ่งตัวผู้ใหญ่แสรู้ดี รู้ดีแก่ใจเป็นที่สุดว่า ไอ้ที่ทั้งพ่อเลี้ยงอิทธิ และด็อกเตอร์กมลแสดงออกมานั้น หลองล่วงพ้นเขตท่องเที่ยวอันเป็นผืนป่า ที่ทางการกำหนดให้แล้วแล้วก็ ไม่มีสิ่งใดจะสามารถคุ้มกะลาหัวให้พ้นจากอันตรายได้เลย ว่าแต่นี่เมื่อไหร่น้องชายผู้ใหญ่จะกลับมาเสียที อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้ เพราะผมได้ยินประโยคนี้มาสองวันแล้ว ก็อย่างที่บอกไปนั่นละ ผู้ใหญ่แสว่าเหมือนหน้าไปยังทิวเขาอันสลับซับซ้อน พรุ่งนี้คงกลับ ถ้ายังไม่เห็นหัวก็พรุ่งนี้อีกวัน จะไปเอาแน่เอานอนได้ยังไง บ้านมะไฟแคระเองก็เจอปัญหา และไอ้แสงมันกำลังแก้ให้อยู่ ยังว่า เสือไม่ใช่หมาแมว ที่จะพบกันได้ง่ายๆ ยิ่งกับเสือลำบากเลยแล้ว ก็คงต้องบอกคุณว่าพรุ่งนี้ไปเป็นอาทิตย์นู่นละ ถ้ารอไม่ไหวก็ล้มเลิกเสียสิ ผู้ใหญ่แสได้ทีวกเข้าเรื่องเดิม การที่มีคณะคนกลุ่มหนึ่ง มาเผชิญโชคผจญภัยแล้ว อาจถึงแก่ความตาย โดยผ่านหมู่บ้านที่ตนปกครองอยู่ อาจทำให้เสียชื่อเสียงก็เป็นได้ จังหวะนั้นเอง มายาและชาติชาย ลูกสาวและหลานในไส้ของพ่อเลี้ยงอิทธิ ซึ่งใช้เวลาในการรอกว่าสองสามวัน ไปกับการเที่ยวชมธรรมชาติและวิถีดังเดิมที่ยังมีอยู่ ก็เร่งมาพบเขาพร้อมข่าวดี อาจไม่ต้องรอพานแสง มีพรานที่จะพร้อมนำทางไปยังถ้ำแห่งนั้นให้ เพียงแต่ต้องจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยเท่านั้น ใคร พรานคนนั้นเป็นใครเขาอยู่ที่ไหน พาพ่อไปพบเขาเดี๋ยวนี้เลย พ่อเลี้ยงอิทธิว่า ไม่จำเป็นค่ะ สักประเดี๋ยวเขาก็จะมาพบคุณพ่อเอง ยาบอกเขาแล้ว เห็นว่าเสร็จธุระอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระทิงนี่ล่ะเขาจะมาพบในทันที แบ่งปุน เขาพูดทำนองนี้แหละครับคุณลุง ชาติชายช่วยแถลงไขอีกแรง ด้วยอาการถอนใจเชิงนาย ฝ่ายมายาหมอสาวเองก็ขอนให้ ทว่าครู่เดียวก็หัวเราะสดใสดังเดิม สำหรับชาติชายลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งเป็นคุณหมอสาวของเขาความจำดีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับการแพทย์ทว่ากับอะไรทั่วๆไป กลับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา จนบางครั้งก็น่ารำคาญ หากไม่ใช่เพราะภรรยาของเขาซึ่งสนิทกับมายาขอร้องให้เขา ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นคนตระกูลเดียวกันมาด้วย เขาคงไม่ยอมลำบาก ตามทั้งลุงและบิดามาถึงที่บ้านถ้ำลึก หมู่บ้านที่ต้องนั่งรถกันร่วมวันร่วมคืนแบบนี้แน่ๆ ลำพังธุรกิจส่วนตัว ที่เขาใช้สติปัญญาและความรู้แต่แขนงออกมาจากธุรกิจครอบครัว ที่ดูแลอยู่ก็ยุ่งจนปวดหัวแล้ว นี่ยังคอยมาดูแลน้องสาว ที่อายุขาดสามสิบอีกไม่กี่ปี แต่กลับซนเหมือนเด็กอีก วันหนึ่งคงต้องสวดพาราละลายน้ำหลายหนทีเดียว ทันทีที่ได้ยินดังนั้น สีหน้าของผู้ใหญ่แส ก็มีอันไม่สู้ดีขึ้นมาประหนึ่งว่า นี่เป็นอีกอย่างที่เขาไม่อยากให้เกิดขึ้น นอกจากน้องชายตัวเองที่เป็นพรานใหญ่ของหมู่บ้านแล้ว ยังมีอีกคนที่ฝีมือพอสูสีเพราะเป็นศิษย์สายตรง ที่ผู้ใหญ่แสไม่อยากให้ทั้งคณะได้พบ สองวันเมื่อนี้แกอุตส่าห์โล่งใจ เนื่องจากทั้งคู่ ที่พอจะนำทางคณะพ่อเลี้ยงอิทธิ ออกนอกเขตป่าที่ปลอดภัยได้ ไม่อยู่ในหมู่บ้านทั้งคู่แต่นี่ หนึ่งในนั้นกลับมาแล้ว และดูท่าว่าจะรับงานไม่สนข้อห้ามของแกอีกด้วยพรานจอม อนาคตพรานใหญ่แห่งบ้านถ้ำลึก นั่นล่ะคือนามของเขา เออ ผมว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับเจ้าจอมมันเลย มันยังหนุ่ม ฝีมือสู้น้องชายผมไม่ได้หรอก หากมันจะนำทางไป เห็นทีคงพากันหลงทั้งที่ยังไม่พ้นป่านอกแล้วนั่นละ พูดแบบนั้น ก็เท่ากับดูหมิ่นน้องชายตัวเองนะลุงผู้ใหญ่ ทุกคนหันไปยังต้นเสียงพร้อมกัน ผู้ใหญ่แสถึงกับถอนใจ ทั้งละอายที่โป้ปด แม้จะทำไปเพื่อความปลอดภัยของนายอิทธิและคณะ และกลุ้มใจขนาดหนัก เมื่อเห็นปลายทางแล้วว่า ไม่สามารถห้ามใครต่อใครได้อีกแล้ว จอมหรือพานจอม โผล่หน้ามาจากหลังบ้านอันรกครึ้มที่เต็มไปด้วยดงกล้วยและสมุนไพรชนิดต่างๆ แขวนเนื้อกระทิงสดก้อนใหญ่สีแดงช้ำซึ่งร้อยด้วยหวาย เอาไว้ยังส่วนปลายของไม้ไผ่ที่ใช้ตากหอมตากกระเทียม ทันทีที่เห็นกัน ความแคลงใจพลันปะทุขึ้น จนพ่อเลี้ยงผู้มั่งคั่งเผลออุทานถามออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ คนนี้หรือพรานที่ว่า น้ำเสียงค่อนไปทางไร้ความเชื่อถืออย่างชัดเจน ครับลุง คนนี้แหละพรานจอมที่จะนำทางเราไป ผมถามกับทั้งชาวบ้านและลูกหาบแล้ว ฝีมือเขาไม่ธรรมดา และยังเป็นพรานที่น้องชายผู้ใหญ่เขาปั้นมากับมือ เชื่อถือได้แน่นอน ทั้งหมู่บ้าน คนที่จะเข้าระหว่างป่านอกกับป่าในบ่อยๆมีแค่พรานแสงกับพรานจอมเท่านั้น เนื้อกระทิงนั่นก็เห็นว่าได้มาจาก เอที่ไหนนะยา ชาติชายหันไปถามน้องสาว หนองกระด้งค่ะ เห็นว่าเป็นที่อันตรายไม่แพ้ที่อื่นด้วย คุณหมอสาวบอกเสียงชัดแจ๋วแจ่มใส ตาเป็นประกาย ชาติชายเข้าใจได้ในทันที นี่เป็นอาการตกหลุมรัก ที่น้องสาวคนนี้ไม่เคยเป็นมาก่อน ผิดกับอีกฝ่ายที่มองมาและผ่านไปเลยไม่ใส่ใจ ราวกับเจ้าหล่อนไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกพบ จนยามนี้ก็ไม่เปลี่ยน ไหวแน่หรือ พ่อเลี้ยงอิทธิถามอีก ราวกับว่าการเดินทางไปยังถ้ำผลึกจะมีหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของอีกฝ่ายเท่านั้น ผมเป็นคนบ้านนี้เกิดบ้านนี้โตที่นี่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมถามกลับดีกว่าว่า พวกคุณน่ะไหวหรือเปล่า ถ้ำผลึกนอกจากจะไกลแล้ว ยังมีอันตรายรอบด้าน กับคนที่ไม่เคยเจอความลำบากอย่างพวกคุณแล้ว คิดสมัยดีกว่าไหม ว่าคุ้มแล้วหรือที่จะเสี่ยง ตกลง ผมจ้างพรานเลยก็แล้วกัน ค่าจ้างเท่าไหร่กี่ตังก็ว่ามา คนใจถึงพูดตรงแบบนี้ล่ะผมชอบใจนัก เท่านั้นเองการว่าจ้างก็เกิดขึ้นพร้อมทั้งกำหนดการที่จะออกเดินทางคือสายของอีกวัน พ่อเลี้ยงอิทธิมองขาด หลังคำตอบเชิงประชดกึ่งถามนั้น ว่าชายคนนี้เป็นคนที่พึ่งพาได้ เขาหันไปกระซิบกับหลานชายและลูกสาวว่าได้รู้เรื่องราวของพรานคนนี้มามากน้อยแค่ไหน อย่าลืมเล่าให้ฟังในภายหลังด้วย เขาชอบใจในตัวของพรานหนุ่มผู้นี้จริงๆค่ำวันเดียวกันนั้นคณะของพ่อเลี้ยงอิทธิ กำลังดื่มด่ำกับทั้งอาหารที่แม้จะเป็นแบบพื้นบ้าน แต่ก็ครบครันทั้งรสชาติและหน้าตา ไม่ต่างจากที่ขายตามภัตตาคาร พรานจอม นำลูกหาบที่จะติดตาม และทำหน้าที่ตั้งแต่แบกหามข้าวของเครื่องใช้อันจำเป็น ไปจนถึงจัดการเรื่องอาหารการกินที่หลับที่นอนมาพบ เพื่อให้รู้จักคุ้นเคยกัน ก่อนจะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น นายอาชา น้องชายของพ่อเลี้ยง และยังเป็นบิดาของชาติชาย มีสีหน้าไม่พึงใจนัก ที่ถูกขัดจังหวะในการเล่าเรื่องของใครคนหนึ่งที่เก่งกาจ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่จอมพรานตั้งแต่ยังหนุ่ม โบกมือไล่เป็นทำนองว่า มีเรื่องอะไรให้มารายงานในภายหลัง เห็นว่าตอนสิบห้าก็ฆ่าเสือได้มีดเล่มเดียวมาแล้ว เสือตัวนั้นลากคนไปเป็นอาหารร่วมสิบ แต่เด็กสิบห้ากลับจัดการมันได้ด้วยมีดเล่มเดียว ตัวคนเดียวได้อย่างง่ายดายด้วย เอาอย่างนี้เถอะพี่อิด ถ้าพรานแสงยังไม่กลับมา แล้วเจอตัวเจ้าพรานหนุ่มคนนั้นก็จ้างเขาเลย เห็นว่าเป็นครูศิษย์กัน คนบ้านนี้เคารพไม่ต่างกันหรอกพี่ สิบหก พรานจอมเอ่ยทะลุกลางป้อง ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบใบหน้านิ่งเฉยตามปกติ เด็กคนนั้นฆ่าเสือตอนอายุสิบหก และเสือตัวนั้นก็กินคนไปแค่สี่คนเท่านั้นไม่ใช่สิบ สองในสี่เป็นพ่อแม่ของเขา และไม่ใช่การฆ่าง่ายๆด้วยมีดเล่มเดียว ลำพังคนเดียว เสือตัวนั้นเจ็บหนัก เพราะคมกระสุนจากชาวบ้านอยู่ก่อนแล้ว กว่าจะเอามันลง ก็ได้แผลที่ต้องรักษากันร่วมเดือน ลุกนั่งเองยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ คราวหลังฟังให้ถ้วนที ฟังจากปากหลายๆปากก่อนนำมาเล่าจะดีกว่านะครับ นายอาชาเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งด้วยอาการทั้งฉงนและไม่พอใจ พร้อมกับตั้งคำถามด้วยสีหน้าแดกดันว่า มึงมั่นใจได้ยังไงกล้าดีขนาดไหน จึงมาตำหนิคนแก่คราวพ่ออย่างกู รันก็ได้รับคำตอบทันทีเช่นกัน โดยพรานจอมพูดด้วยอาการเรียบนิ่งอย่างเคย เรื่องที่คุณกำลังเล่าสนุกปากกันอยู่นั้นเป็นเรื่องของผมเอง นั่นล่ะสีหน้าของนายอาชาจึงเปลี่ยนไป ทำนองว่าจริงหรือเด็กชายที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังคนนั้น กับชายหน้าคมเข้มตรงหน้านี้คือคนเดียวกันจริงๆอย่างนั้นหรือ ถ้าเป็นแบบนั้นมีเท่ากับตนเพิ่งดูแคลนคนสำคัญแบบประมาทไปแล้วหรืออย่างไร เอาเถอะผมไม่ถือสาหรอก คนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกเห็นสองว่าไปห้าเห็นห้าก็ว่าไปร้อย พวกนี้คือลูกหาบ ที่จะจัดการกับของหนักๆที่เราต้องเอาไป เป้ส่วนตัวกับปืนของพวกคุณคงแบกไหว นี่เจ้าจองเจ้าเจิดเจ้าใจ พวกมันเป็นพี่น้องกัน เผื่อพวกคุณสงสัยว่าทำไมจึงหน้าตาคล้ายกันนัก เขาว่า พลางผายมือไปที่ลูกหาบทีละคนตามลำดับ นั่นยิ่งทำให้พ่อเลี้ยงอิทธิชอบใจขึ้นไปอีก กิริยาที่แสดงออกต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างสุภาพ แม้อีกฝ่ายจะด้อยกว่า หาได้ยากนักในหมู่คนเมือง และตัวอย่างก็เพิ่งมีให้เห็นจากน้องชายของเขาเมื่อครู่นี้เอง ทานข้าวด้วยกันก่อนสิครับพราน อาหารมีมากมายทีเดียว หากทานหมดนี่เห็นทีผมคงจุกไปทั้งคืน ชาติชายว่า เขาเองก็ชอบใจในตัวของพรานจอมเช่นกัน พรานหนุ่มปฏิเสธด้วยความสุภาพ ให้เหตุผลว่า ตนเองยังมีธุระอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการให้เสร็จก่อนออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ครั้นแล้วจึงเหลือบมองบนโต๊ะอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อ ผักมีน้อยเหลือเกิน หันไปทางจอง สั่งความโดยน้ำเสียงยังคงราบเรียบดังเดิม เองจัดการหาขิงกับกระเพรามาต้ม ให้คุณคุณเขาดื่มด้วยนา เห็นท่าจะต้องท้องอืดหนักทีเดียวคืนนี้ เจ้าจองพยักหน้า ครั้นแล้วจึงปลีกตัวไปหาของตามที่สั่ง ซึ่งก็เป็นสมุนไพรทั่วไปที่หาได้ง่าย หลังบอกเรื่องที่ควรรู้อีกสองสามอย่าง พรานหนุ่มและสองลูกหาบที่เหลือ ก็ทำท่าจะผละจากไปเช่นกันทว่า พ่อเลี้ยงอิทธิชิงร้องขอลูกหาบเอาไว้กับพวกตนสักคน ด้วยมีเรื่องต้องการถามอีกหลายอย่างและเชื่อเหลือเกินว่า ไม่จำเป็นต้องให้อนาคตจอมพรานต้องอยู่ตอบเอง ซึ่งพรานจอมก็ไม่ได้ติดใจในเรื่องนั้น บอกแก่ใจและเจิดว่าเลือกเอาว่าใครจะอยู่เป็นธุระให้นายเขาและใคร จะตามตนไปจัดการธุระให้เสร็จสิ้น จากนั้นเขาก็ผละจากไปเงียบๆทำนองเดียวกับเมื่อตนโผล่มาสองพี่น้องลูกหาบก็ตกลงกันในทันที แล้วใจก็เร่งเดินตามพรานจอม และหายไปกับความมืดมิดยามค่ำที่คลี่คลุมทั่วอาณาบริเวณตามหน้าที่ของมันไป นายมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ เจอถาม ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เล่าเรื่องเกี่ยวกับถ้ำผลึกนั้นให้ฟังสักหน่อยจะได้ไหม ฟังจากปากคนนอก คงสู้คนพื้นที่ไม่ได้ สะดวกหรือเปล่าล่ะ พ่อเลี้ยงอิทธิถาม น้ำเสียงไม่สูงไม่ต่ำไม่มีอาการดูถูกดูแคลนคนเผยออกมาให้ต้องอึดอัดใจแต่อย่างใด ได้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังอยู่แล้ว เจอตอบแล้วจึงเล่าให้ฟังว่า นับแต่สมัยคนเฒ่าคนแก่ ปู่ของปู่ของปู่ และพ่อของปู่อีกทีต่างก็เล่าลือกันว่า ไกลออกไปในหมู่ภูเขาอันน้อยใหญ่ นับสิบนับร้อยลูก มีถ้ำหนึ่งที่พิสดารกว่าถ้ำทั่วๆไป ทางเข้าถ้ำเป็นโพรงกว้าง และสูงพอให้ช้างเดินเข้าออกได้สะดวก หากแต่มันไม่ง่ายก็ตรงความลาดชันที่มีที่แทบจะเป็นสี่สิบห้าองศา พื้นที่หรือก็ลื่นจากความชื้นที่มีทั้งปี ปากทางเข้าถูกบดบังด้วยดอกไม้หลากสี ที่จะเจริญและงอกงามเฉพาะพื้นที่แถบนั้นแต่ยังพอมองเห็นได้ จากปากถ้ำถึงส่วนโถงกว้างปานพระราชวัง ต้องใช้เวลาเดินร่วมวัน แต่เรื่องของอากาศที่อับ หรือไม่ถ่ายเทนั้นไม่เป็นที่กังวล เพราะทุกๆช่วง สามถึงสี่ร้อย เมตร ผนังถ้ำด้านบนจะมีโพรงให้แสงสว่างลงมาและระบายอากาศไปในตัวณโถงกลางของถ้ำ ก็มีโพรงขนาดใหญ่ มองเห็นท้องฟ้าได้ชัดถนัดตา ผนังถ้ำทุกอนูล้วนฝังเอาไว้ด้วยเพชรพลอยและมณีมีค่า จนมองไม่เห็นเนื้อหินเดิม ตรงกลางมีดอนดินสูงพอประมาณ อันเป็นที่ตั้งของต้นโพ ที่ทองไปเสียทุกส่วนตั้งแต่รากลำต้นกิ่งใบ ไปจนเมล็ด ยืนต้นตระหง่านส่องแสงสว่างกระทบกับมณีหลากสี ส่วนนั้นจึงได้ชื่อว่าถ้ำผลึก และที่น่าแปลกอีกอย่างคือ ไม่มีนกหรือสัตว์ชนิดใด นำเอาเมล็ดไปขยายพันธุ์ที่อื่น พวกมันเพียงก่อคอนส่งเสียงร้องกระโดดโลดเต้นไปตามประสาแต่ไม่ใส่ใจจะกินเมล็ดโพเลยจนนิดเดียว คนโบราณที่แก่กว่าปัจจุบัน บอกว่าโพต้นนั้น แรกเริ่มเป็นเมล็ดที่ติดมากับซอกของปีกนกกาละเวก ที่กินผลจากต้นโพ ที่องค์พระศาสดาตรัสรู้ ร่วงและเจริญเติบโตในถ้ำนั้น และอยู่แบบนั้นมาหลายร้อยปีหรืออาจจะเกินกว่า และที่สำคัญแม้ที่กล่าวมาจะล้วนแต่เป็นความสวยงามและข้อดี แต่การจะไปให้ถึงที่นั่น ยากกว่าการปีนเขาด้วยมือเดียวเป็นร้อยเท่า เพราะสวยและอัศจรรย์จึงต้องปกป้อง และหน้าที่ที่ปกป้องที่ว่า ก็เป็นของเทวดาผีสาง และปีศาจ ที่อาศัยอยู่ในป่ารอบบริเวณถ้ำนั้นแหละครับนาย เจิดจบเรื่องเล่าเพียงเท่านั้น คณะของพ่อเลี้ยงอิทธิ นั่งเงียบไม่ต่างจากเด็กที่กำลังนั่งฟังนิทาน แต่ละคนตาเป็นประกาย เมื่อได้จินตนาการตามที่ลูกหาบหนุ่มว่า ฟังแล้วช่างน่าอัศจรรย์นัก หรือคุณว่ายังไงดอกเตอร์กมล นายอาชาถาม ต้นไม้ที่มีเปลือกสีทอง ความจริงก็มีเห็นอยู่ประปรายครับ เพียงแต่มันทองแค่บางมุม ทองปลอมๆทองปนเขียว มันเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมี ระหว่างยางไม้ที่ซึมอยู่ตามเปลือก กับอากาศจนเป็นสีต่างๆแต่ไอ้ที่ว่าทองไปทุกอนู ตั้งแต่ยอดยันรากนี่ ผมว่าเห็นจะเป็นนิทานเสียแล้วกระมัง เป็นความจริงครับนาย หลักฐานก็มีอยู่ มีคนได้มาไว้ในครอบครองแล้วด้วย แต่ก็เสี่ยงตายจนแทบเอาตัวไม่รอด ใคร ใครกันที่มีใบโพสีทองนั้นไว้ในครอบครอง แนะนำให้ฉันรู้จักหน่อยได้ไหม หากเป็นอย่างที่ว่าจริง ยินดีจ่ายเงินให้จะกี่แสนกี่ล้านก็ไม่มีปัญหา พ่อเลี้ยงอีกทีว่าแววความโลภเริ่มฉายชัดได้เห็น ต่อให้เอาเงินทั้งหมด ที่พวกนายมีรวมกันมากองให้เขาก็ไม่เอาหรอกครับ เพราะสิ่งที่ต้องแลกมามันมีค่ามากกว่านั้น อะไรจะมีค่าไปกว่าเงินทองกองเป็นตั้งอีกเล่า คราวนี้เป็นนายอาชาบ้างที่กล่าว ด้วยความที่เกิดมาและตั้งแต่จำความได้ เงินเป็นวัตถุที่สามารถขับเคลื่อนได้ทุกอย่าง แม้แต่เพชรแต่ทองยังต้องใช้เงินซื้อ ฉะนั้นในความคิดและความเชื่อของเจ้าตัว ไม่มีสิ่งใดที่สูงค่ากว่าเงินอีกแล้ว ชีวิตครับนาย ชีวิตของคนที่เขารักที่สุด เพื่อนเพียงคนเดียวที่มีกินเล่นนอน ไปไหนมาไหนด้วยกัน เราพี่น้องร่วมสายเลือด ทีนี้ผมขอถามนายกลับบ้างเถอะครับ อย่าหาว่าเสียมารยาทเลย หากมีคนนำเงินกองใหญ่สูงเท่าบ้านมาให้ โดยแลกกับชีวิตลูกชายของนาย นายจะให้ไหมครับ มันเป็นคำถามที่หาได้เสียมารยาทแต่อย่างใด กลับกัน มันกลับเป็นปรัชญาให้ทั้งคณะ ได้สำเนียกถึงความจริงที่ว่าเงิน มีค่าก็จริงอยู่แต่คงไม่เกินไปกว่าสิ่งที่ตนต่างหวงแหนชีวิตของตนและคนที่ตนรักนั่นเอง นายมีธุระอย่างอื่นจะเรียกใช้ผมอีกไหม พอดีทางโน้นเอง ก็เป็นธุระของผมที่ทิ้งไม่ได้เหมือนกัน เจิดถาม และพ่อเลี้ยงอิทธิก็ถามกลับด้วยความอยากรู้ ทางโน้น หมายถึงธุระเดียวกันกับพรานจอมนะหรือ มีเรื่องอะไรสำคัญนักเล่า ไหนบอกมาที ช่วยคนครับนาย ช่วยคนที่ถูกผีเข้า ก่อนมันจะเอาชีวิตคนคนนั้นไป